ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับได้จัดพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมีพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอารามอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีได้กล่าวต้อนรับและให้โอวาทแก่บัณฑิตและมหาบัณฑิตจำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนที่เดินทางมาฝึกซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรในวันแรก ในส่วนของพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ซึ่งนับเป็นครั้งที่ เก้าสิบสาม โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมีกำหนดเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ณ หอประชุมอาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ